IDOL's Talk.
รัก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 ฮักฮักฮักก็คือรัก Look like love บอกได้แค่รักมากมาย
สวัสดีชาว PROTEEN นะครับวันนี้อยู่กับผมบี้สุกฤษฏิ์วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม 10 เรื่องรักกับผมบี้สุกฤษฏิ์ครับรักแรกของผมประมาณ 5 ขวบครับตอนนั้นอยู่อนุบาลแล้วก็ผมจำชื่อน้องเขาได้น้องเขาชื่อ ภาวินีนะครับผมจำได้ตอนนั้น รักมากเลยแต่ว่าทำอะไรไม่ถูกนะก็ยังเด็กอยู่5 ขวบก็ไม่รู้จะทำอะไรจะไปซื้อข้าวซื้อของให้เขาก็ไม่ได้ตอนนั้นได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละ3 บาท 4 บาทนี่เลยครับก็เก็บใส่กระปุกเอาดีกว่านะครับเอาไปซื้อของเล่นตัวเองเขาน่ารักเพราะว่าณเวลานั้นนะผมจำได้เลยว่าเขาเป็นแบบอิสุกอิสัยที่ขาดูโดดเด่นมากเลยแต่ไม่แน่นะ โตขึ้นเราอาจจะได้เป็นเนื้อคู่กันก็ได้ผมเห็นหลายคู่แล้วเจอกันอนุบาลบ้างเจอกันประถมมัธยม หายไปเป็น10-20 ปีกลับมาเจอกันแต่งงานกันอย่างนี้แล้วก็เอารูปมาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยฉันนั่งอยู่กับเธออะไรอย่างนี้ ไปเดินเล่นกันหน่อยไปเดินเล่นกันหน่อยรักบี้ต้องจุดจุดจุดรักบี้ก็ต้องเข้าใจบี้เนาะทำงานตรงนี้เวลาแบบไม่ได้แบบ8 โมงเช้าเลิกงาน4 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งทำงานข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีนะครับรักกันก็ต้องเข้าใจกันครับถ้าบอกรักของผมที่เห็นแล้วละลายแหละครับคงต้องเป็นท่า I need somebody นะเพราะว่าท่านั้นเป็นท่าแจ้งเกิดผมเลยนะครับนี่ผมทำกล้องเลย ทำข้างซ้ายก่อน ข้างขวาก่อนเดี๋ยวไปรวมกันเองนะครับ
I need somebody
ของที่รักที่สุดของผมนะครับไม่มีนะเพราะผมก็ รักของทุกๆอย่างเท่ากันแต่ถ้าเป็นคนที่รักที่สุดก็น่าจะเป็นครอบครัวแหละคุณพ่อคุณแม่นะพี่สาวผมรักครอบครัวที่สุดครับถ้ามีคนมาขโมยของที่ได้ทำไมถึงขโมยครอบครัวไปใช่ไหมก็อ๋อถ้าเกิดขโมยครอบครัวผมไปแล้วดูแลเขาได้ดีก็ ให้ครับผมก็ต้องเสียสละสิ่งนั้นไปครับรักอวัยวะไหนของตัวเองมากที่สุดเลยครับนี่ แม่ลูกตา ก็ดวงตาก็เป็นหน้าต่างของหัวใจเนาะผมตาไม่ค่อยเท่ากันนะครับจะมีแบบข้างหนึ่งเล็กกว่าข้างหนึ่งใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นตอนที่ถ่ายเวลาไปถ่ายแบบช่างภาพเขาชอบบอกว่าบี้ทำตาเท่ากันหน่อยเอ้าผมตาไม่เท่ากันแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นแบบเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอะเนาะเอาจุดบอดเป็นเสน่ห์ครับผมว่าดวงตาได้เลยครับเปรียบความรักเป็นสีอะไรผมว่าน่าจะเป็นสีขาวนะเพราะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะแล้วก็ เวลาเราจะแต้มสีอะไรลงไปบนพื้นที่สีขาวเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัด บุ๊กบอกรักพิฆาตหญิงกันแล้วอายว่ะ ผมชอบเล่นมุกแบบขำๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเวลาบอกรักเนี่ยก็จะเน้นแบบบอกรักจริงๆเลยผมรักคุณนะผมรักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยว่าฉันชอบเธอนะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเราก็จะมีการหยอดแหย่กันเล็กๆน้อยๆทำความรู้จักก็มีท้องกับผมแม่มีท้องกับผมแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรผู้หญิงก็จะตกใจก็ไม่หมายถึงคุณน่ะมีท้องกับผมเนี่ยมีไหมมีไหมอ๋อมีหรือไม่ก็แบบ หน้าคุณไม่เหมือนคนเลย หน้าคุณเหมือนนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการแบบ ผู้หญิงก็อมยิ้มเล็กๆถ้าบางคนไม่ชอบก็จะรู้เลยว่าเล่นอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบจะได้ไม่ต้องจีบอีกต่อไป <laughs> ไปถึงชั้น22แล้วครับปกติทำงานอยู่นี่เลยครับ22เคยเสียใจเพราะความรักไหมนะฮะ ก็เคยนะสมัยเรียนอยู่ม.ปลายอะไรเงี้ยจำได้เลยนะฮะ โดนทิ้งครับอกหักก็เสียอกเสียใจนะครับเสียการเรียนไปบ้างเล็กน้อย <laughs> เกรดตกบ้างเล็กน้อยนะครับทีนี้ผมเนี่ยเป็นตัวอย่างให้น้องๆหนูๆแล้วนะครับว่าการมีความรักในวัยเรียนเนี่ยมันจะทำให้เสียการเรียนเล็กน้อยนะครับสำหรับผมนะผมว่า รักคือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้ความรักไปหรือให้อะไรไปเงี้ยแล้วเราหวังสิ่งตอบแทนเนี่ยฉันต้องได้กลับคืนมาฉันต้องได้คืนมาเงี้ยกลายเป็นความโลภความหลงความอยากได้อะไรเงี้ยแล้วก็ผมถือว่าอย่างนั้นเนี่ยไม่น่าใช่ความรักแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ให้ความรักไปหรือว่าให้สิ่งที่เราชอบไปกับผู้รับแล้วเนี่ยและเห็นเขายิ้มเห็นเขามีความสุขเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยเป็นความรักนะครับรักคือการให้ครับ
แล้วชีวิตก็เปลี่ยนไป ไม่ได้ทำเพียงเพื่อตัวเอง
ก็ฝากถึง ทุกคนนะครับที่ดูรายการ PROTEEN อยู่นะครับรักในวัยเรียนก็ จะห้ามเลยก็คงยากนะเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านจุดนั้นมาก่อนนะครับเอางี้แล้วกันรักในวัยเรียนก็มีได้นะครับแต่ว่าดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับมีสติแล้วก็อย่าทิ้งการเรียนนะครับสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้นะครับผมก็มีเพลงมาฝากทุกคนนะครับชื่อเพลงว่าผมเป็นของคุณไปแล้ว
ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนาน
แล้วก็เป็นซิงเกิลใหม่ของผมนะครับเอาไปเปิดให้คนที่คุณรักฟังได้นะครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123รหัส0003แล้วกดออกแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับได้ชมกันแน่นอนนะครับละครเรื่องจัดรักฝากไว้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า